พี่มีคนที่พี่ชอบกันไหม
บอส
บอส
เปลี่ยนเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณพงษ์ เป็น role model คือจริงๆเรารู้สึกว่าเราชอบ CEO ของเราเพราะว่าคือไม่ใช่เพราะเขาเป็นบอสเราแต่เรารู้สึกว่าการซื้อบ้านอ่ะมันไม่ซื้อแล้วจบอ่ะ
อืม
เขาให้เราอ่ะ ใส่ใจลูกค้าแบบเสมอพอเรารู้สึกว่าเออบอสเราอ่ะค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับตรงนี้ไม่ได้ค่อนข้างด้วยหมายถึงว่าอันนี้เป็นเรื่องเบอร์เบอร์หนึ่งเลยอะที่เขาให้ความสำคัญเรื่องบริการหลังการขายอะไรเงี้ยทุกวันนี้ยังมีแบบดิฉันต้องแบบต้องไปใส่หูฟังเวลาลูกค้าแบบมาชมบ้างมาด่าบ้างผ่านเอ่อห้อง call center อะไรอย่างเงี้ยผู้บริหารทุกคนต้องไปนั่งฟังนะ
เดี๋ยวนะผมเคยได้ยินว่าต้องรับฟังเสียงลูกค้าผมไม่คิดว่าจะไปฟังถึงบอร์ดนะ
เสียงจริงๆ
คิดหรอ
CEO ก็ต้องฟังค่ะ
ทำไมต้องทำแบบนั้นนะ
ก็ เราก็ต้องรู้ไงมันมันมันควรจะแบบทุกคนไม่ใช่
อยากฟัง อยากรู้จริงๆ
contact center เป็นคนเดียวที่ต้องไปรับฟังเขาอะ